สนิทกับคน X10 พี่ไม่มีกูอยู่ X10 อ่ะ
ทำเสียงให้เพื่อนหน่อยได้เปล่า
อ้าว
เออดีเฮียแพ้ได้สัตว์ไม่ต้องเล่นไอ้เฮียไม่ต้องฟังเสียงกูพูดจนกว่ามึงจะแพ้กันเลยแหละเออ
คนไทยดี ไอ้ที่นี่ใครวะ โตลอนโต้โคตุย ไอ้เหี้ยใครวะไอ้สัตว์ ใครวะ ไอ้เหี้ย เล่นปืนอะไรเล่นปืนอะไรเล่นออฟด้วยเล่นออฟบ่อยด้วย ใครวะไอ้เหี้ย พิธีเหรอ เออแล้วพิธีเนี่ยเลยป้าเล่นเซเนลเล่นออฟ มีอยู่ตัวเดียวบนโลกเนี่ยแหละ กับแจมปี้อ่ะสองคนบนโลกเนี่ยเล่นเซเนลเล่นออฟ ไอ้เหี้ยชื่ออย่างคุยเลย โตโลโต้โคตุย ไอ้เหี้ยโคตุย ไอ้เหี้ยเหี้ย คนอื่นก็ไม่เข้าใจไงมีแต่คนไทยเข้าใจ Привет. Привет. Are you Russian?
ซาบรเฮีย
You Russian? Oh, Gustav.
เบียด
เจอห้องแล้ว โอ้เฮียสี่รอบแล้วไอ้สัตว์ บาย เสนอใครสุดในเทนทำไมต้องถามอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นการ มันจะเป็นการ ทำเฮียผมไม่รู้เนี่ย อะไรว่าเคยเรียนอยู่ วิชาคิดศาสนา พระบุตรพระจิตบิดาพระเทียก็ตามแต่นั่นแหละ ก็นั่นแหละคือการถามว่าสนิทกับใครที่สุดเนี่ยเหมือนการถามว่าเฮ้ยมึงสนิทกับมันหรือเปล่า แล้วถ้าเราไม่รู้อะ อะไรประมาณเนี้ยแบบ มัน ถ้าถามว่าสนิทไหมสนิท ก็เป็นพี่เป็นน้องกันนั่นแหละโอ้ย แต่คนถามเยอะมากไม่เข้าใจเหมือนกัน สนิทกับคน X10 พี่ กูอยู่ X10 อ่ะให้กูสนิทกับใคร เซนิเนลเหรอ ถามกัน IG ในแชทนี่กูเห็นเป็นร้อยข้อความแล้วพี่ปั้นสนิทกับใครที่สุดเหรอครับ ไม่มีกูสนิทกับตัวเองกูไม่มีเพื่อนเป็นไงคำตอบแบบนี้ดีปะ
Hello bro.
จำสปอตไปพี่จำสปอตไปจะตันให้ทำมา
มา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 
โอ้โคตรควาย
มาแรงไปปั้น
ไปไหนทำไมไม่เล่นกับผม โซว่าต้องเล่นบี
อีโค อีโคไง
อ๋อ ไปทางเอไป They're coming, they're coming. I can stun the entire site. You wanna go out?
Go ahead.
No, we help.
Go go สั้นสั้น
One, two, three. ไอ้ควาย
มี double window
ไอ้เหี้ยพี่ตีโคตรควายเลย
NT bro NT.
ข่าวพิธีเรียนแพทย์เออคนอย่างพิธีเรียนแพทย์งงปะ
Can drop.
เยสโซ แต่ก็ว่าแหละนะเขาเรียกว่า humor กับสติปัญญามันแยกกันเขาเรียกว่าอะไรความตลกขบขันกับสติปัญญามันแยกกันเราฉลาดก็ได้ พิธีเป็นคนช่างสังเกตและช่างคิด แต่เล่นเกมแล้ว ชอบทำตัวโง่ไม่รู้เป็นเหี้ย คือเบื้องลึกแล้วว่าเขาเป็นคนฉลาดนะ แต่ชอบทำตัวโง่
โอเคโอเค But belong coming, belong coming.
I love yes
I can get him. He got my yet.
กู yes กู yes
One more, one more.
Come back, come back. You wanna come back?
Yeah, walk up.
I can stun and
Yeah, I wanna come back, I wanna come back, I wanna come back.
wait, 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 wait. I can stun and yes. Okay,
Walk up, walk up.
Yeah, go, go, go.
stun, stun. Go, go, go.
Nice one.
Nice yes.
Tower, tower.
Two, two กะ two กะ They gonna get me. Do it, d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 o it.
Yeah, walk up, walk up, walk up.
They getting me, they getting me now.
Jump, jumping, jump. Bomb drop.
I got you, I got you. Got yet, got yet.
Oh my god, sorry.
Got yet, motherfucker. Nice.
Wait, the check out
มามาขอลอง skin หน่อยเลยขอลอง skin นั้นหน่อย
เจ็ดแม่ถ้าหน่อยไม่ขายปืนเฮียนี่ทิ้งวะ
Get out of my way!
Scanning ahead.
Go B.
โลโลโอ้นายคิว
อุ้ยบังทำ
Guys detail
ไอ้
TP.
Yeah.
ไอ้เหี้ยเคียวโตไอ้
Enemy tagged.
โคต
I think
Tag one
วยไอ้แม่งบังผมพิธีคนจะกลับสแกนให้หน่อยสแกนมันติ
ได้ได้ได้ป้าขอตะกี้นั่นหน่อยปรากฏว่า
ไอ้เหี้ยผมฟัง stream กูอยู่ผมพูดว่าอะไรผมพูดว่า skin เหี้ยนี่ทำไมมึงไม่ขายแล้วก็ drop ให้ผมแล้วก็ผม drop ให้พูดผิด
เดี๋ยวจะแกล้งแบบเด้งให้มันเสียเวลาในการมอง เพื่อไปจะได้เก็บลูกแก้วทัน
เย่ ยูไม่got we yes sir
Yes sir bro. Sup bro?
I got tag.
ดูนะ One tracking.
Haven't. So why is that? He running to B.
Too long, too long.
He running to B.
I can ulti Wanna go Wanna go
Yeah, wanna go now?
ปัดปัดปัด ปัดปัด
Nice flash, bro. Nice.
Wanna go Wanna go
Lasin hookah. Lasin hookah.
Oh yeah อ้าว
Oh, hookah dead, hookah dead. Where? Where hookah?
I don't
Where in hookah
ถอยไปไหนไม่รู้
Hey, maybe box, maybe box, you have skill? Someone help you gone?
บีลองบี ลอง
Okay, he dead, he dead, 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 dead.
หน้าวาร์ปหน้าวาร์ป
ลอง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 
แค่ ETP บ่
โอ้ย
Nice one, bro. Nice one, bro. Is a
It's a 100% from Toronto โคตวยโอ้
confirm 100% Big Toronto Kotoi. I have line up for this, don't worry.
เฮีย
They doesn't know.
เฮียเดทัสเดทัส
What the fuck? Why they know? Flash!
ไม่ใช่
Shower so
Don't worry, I got you, I got you, I got you, bro.
shower shower shower.
Okay, shower, shower.
กูไม่ไหวเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่ทีเป็นคนน่า stream เลยเฮียจริงวะ
เอ้ยเจเจ come come we peek together. มามาปั้นมาอีกรอบมึง
โอเค
I gonna recon here and then we peek, okay? Yeah. <laughs> Show our comment.
You want stun stun
Outing here.
Yeah.
What? Oh my god, bro. So many, bro. Nice. Winnable, winnable.
One more, one more, one more, one more. โอ้ good.
Oh, what up? You have out, you have out for.
Good line up. For
Okay, no way.
หนีอ่ะอ๋อหนีอ๋อไม่ได้อ๋อเอ่อ
Yeah.
They droning for market. You can flank. You know what I'm saying? Yeah.
Yeah.
ทำ เสียงมาทำเสียงมาทำเสียงมา
I thought you go
เออเออไอ้เหี้ย
ทำเสียงหน่อย 62เหรอ น้องก็ต้องผมแล้วหล่อจังเฮ้ยเกินไปเปล่า
Easy for my duo. Oh fuck.
<laughs>
ไอ้เหี้ย จะทันแล้วปะวะ ถ้ามันมองอยู่ ไม่พ่อก็แม่มันตาย
No way we lose, no way. Oh.
ตีนะเกือบไปแล้วถ้ามันมองอยู่แล้วก็ไม่พ่อก็แม่มันนั่นแหละ What? Let's go, let's go.
The two bullets, please. Three bullets.
ไอ้
ทำเสียงให้เพื่อนหน่อยได้เปล่า
อ้าว
เออดีเหี้ยแพ้ได้สัตว์ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ยไม่ต้องฟังเสียงกูพูดจนกว่ามึงจะแพ้กันเลยแหละเออ
โอ้ย
Sorry, sorry bro, sorry res.
We go B, we go B, we go B, we never lose. Just care, just care, less move bot and TP. We always die. Me too.
Give me bomb, give me bomb. เฮ้ยมันมีต่ออารมณ์แล้วไอ้สัตว์มากลับแล้ว
ไหลสัตว์ไหลสัตว์
วันเดียวโบวันเดียวโบ
You can push now.
วันเดียวโบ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 
โอ้เหี้ย
วันเดียวโบ
เดินแรงถีบเกินวันเดียวโบวันเดียวโบซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
I think
โอ้ยโบวิ่ง
Oh,
โอ้เฮียแม่นยังวะ
ไอโบวิ่งออก ไอโบวิ่งออกเลย
อ้ากูตาย
Try, try.
Fuck.
ไอ้เฮียแม่งจะเดินแรงอยู่แม่งก็เดินเลยเย็ดโซ่ไม่รอกูเลยไอ้เฮียเลส